안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง (G)I-DLE นะครับกับถ้วยรางวัลถ้วยที่ 3 แล้วของเพลงนูดนั่นเอง ล่าสุดนี้นะครับเพลงนูดจาก (G)I-DLE นั้นคว้าถ้วยที่ 3 มาได้จากรายการ M Countdown นะครับแถมยังเป็นถ้วยที่ 39 แล้วของ (G)I-DLE ด้วยนะครับหลังจากที่ comeback แล้วก็หลังจากที่เดบิวต์มานั่นเองในรายการ M Countdown นะครับล่าสุดนี้เนี่ยทางรายการก็งดออกอากาศนะครับเนื่องจากว่าทาง M Countdown หรือว่าทาง Mnet เนี่ยได้มีการถ่ายทอด KCON นั่นเองนะครับสาวๆ (G)I-DLE เนี่ยก็ได้มาพูดขอบคุณแฟนๆด้วยกับถ้วยรางวัลถ้วยที่ 3 ถ้วยนี้จากเพลงนูดนะครับซึ่งก็ประกาศท้ายรายการนั่นเองสาวๆ (G)I-DLE เนี่ยก็ขอบคุณแฟนๆกันยกใหญ่เลยและก็ดีใจมากๆกับถ้วยรางวัลถ้วยที่ 3 นี้ นอกจากจะคว้าถ้วยที่ 3 จาก M Countdown แล้วก็เพลงนูดมาได้แล้วนะครับ (G)I-DLE นั้นเนี่ยยังมีข่าวดีอีกหนึ่งข่าวดีนั่นก็คือ yuqi นะครับ member ของ (G)I-DLE เนี่ยจะรับหน้าที่เป็น MC ในรายการใหม่ของทางช่อง Mnet ด้วยนะครับทุกคน ชื่อรายการว่า Mad Zenius นะครับซึ่งรายการนี้นะครับก็เป็นรายการที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลย จากที่มีการบรรยายมานะครับรายการนี้จะเป็นรายการที่นำเอาผู้ที่มีอิทธิพลหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงนะครับในด้านต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ในรายการนี้นะครับออกอากาศเนี่ยในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับทุกคนอีกไม่กี่วันนี้เราก็จะได้รับชมรายการนี้เป็นรายการที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ตอนแรกเนี่ยแฟนๆรอคอยกันมากๆเลยนะครับออกอากาศทาง Mnet นั่นเองนะครับเวลาประมาณ 3 ทุ่มใครที่อยากดูรายการนี้อยากรับชม MC สุดสวยอย่าง yuqi จาก (G)I-DLE นะครับก็รอติดตามได้เลย หลังจากที่มีการประกาศ MC ออกมานะครับแฟนๆก็บอกว่า yuqi เนี่ยเหมาะกับรายการนี้มากๆเพราะว่า yuqi เนี่ยเป็นคนที่มีไหวพริบที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่เก่งในด้านของรายการวาไรตี้มากๆแฟนๆเนี่ยบอกเลยว่าน่าดูแล้วก็น่าติดตามมากๆนี่ก็เป็นการอัปเดตเรื่องราวของ (G)I-DLE ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ (G)I-DLE เป็น Neverland เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างกับรางวัลถ้วยที่ 3 แล้วของเพลงนูดรวมไปถึงการประกาศ MC นะครับของรายการนี้ที่ yuqi นั้นจะรับหน้าที่เป็น MC นะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีให้กับ (G)I-DLE กันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง